สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการสมัครอินเทอร์เน็ตด้วย ipad ในระบบของ dtac แบบเติมเงิน เริ่มต้นเราก็เข้าไปตั้งค่าครับ แล้วก็ไปที่ข้อมูล cellular แล้วก็เปิดข้อมูล รอสักครู่ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่ App Store แล้วก็พิมพ์คำว่า dtac เข้าไปในช่องค้นหา เมื่อเราพิมพ์คำว่า dtac เข้าไปในช่องค้นหานะครับ เราก็ทำการค้นหา จะมีสองส่วนให้เลือกส่วนแรกเป็นของ iPad เราเลือกในส่วนที่สองของ iPhone เมื่อเราเลือกในส่วนเฉพาะของ iPhone เราจะพบแอปตัวนี้นะครับสำหรับใช้ในการสมัครอินเทอร์เน็ต เราก็ทำการติดตั้ง เมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้ว เราก็เข้าไปที่แอปของ dtac ครับ รอสักครู่ เมื่อเราเข้าไปยังแอปตัวนี้แล้วนะครับ เราก็จะพบหน้าจอแบบนี้ คลิกไปที่โปรโมชั่น ในหมวดหมู่ของอินเทอร์เน็ต เราจะเจอโปรโมชั่นเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต ให้เราเลือกหลายหลายส่วนด้วยกัน ในส่วนนี้ผมก็จะเลือกโปรโมชั่นที่ผมต้องการจะใช้ในอินเทอร์เน็ต เมื่อเราพอใจหรือว่าต้องการจะใช้โปรโมชั่นไหนแล้วเราก็คลิกเข้าไปนะครับ เราก็เลือก หลังจากนั้นด้านล่างก็จะมีคำว่าสมัคร เราก็สามารถที่จะกดคำว่าสมัครเพื่อใช้บริการ หลังจากนั้นก็เป็นอันเสร็จครับ เราก็สามารถที่จะใช้บริการอินเทอร์เน็ตได้ ส่วนการเติมเงินนั้น ผมขอแนะนำให้เราที่จะเติมเงินในแบบออนไลน์จะง่ายกว่า และก็สะดวกกว่านะครับ มีที่เติมเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นที่เซเว่นนะครับ ในหน้านี้ก็จะเป็นจำนวนเงินที่เรามีอยู่ และก็ยอดชั่วโมงอินเทอร์เน็ตที่คงเหลือที่เราใช้ไป หน้านี้ก็จะบอกให้กับเรานะครับ ก็เป็นอันเสร็จสำหรับการใช้